วัดไลย์ ลพบุรี อัญเชิญรับพระศรีอริยเมตไตรย์รูปเหมือนองค์จำลองจำนวนสององค์ กลับมาประดิษฐานเพื่อเป็นที่สักการะของพุทธศาสนิกชนชาวไทย เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วัดไลย์ อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรี ได้จัดพิธีอัญเชิญรับพระศรีอริยเมตไตรย์ วัดไลย์ องค์จำลอง จำนวนสององค์ โดยการนำของพระครูสมุพรเทพจันทโชโต หลวงพี่ต้อม เจ้าคณะตำบลเขาสมอคอน เจ้าอาวาสวัดถ้ำตะโก รักษาการเจ้าอาวาสวัดไลย์ ได้ดำเนินการก่อสร้าง พร้อมกับคณะกรรมการของวัดไลย์ หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สถานศึกษา นักเรียน ประชาชน ได้เข้าร่วมพิธีอัญเชิญรับพระศรีอริยเมตไตรย์ วัดไลย์ รูปเหมือนองค์จำลอง เพื่อกลับมาประดิษฐานณวัดไลย์ ตำบลเขาสมอคอน อำเภอท่าวุ้ง จังหวัดลพบุรีโดยได้มีการจัดรูปขบวนรถบุปผชาติที่ตกแต่งด้วยดอกไม้นานาชนิด สีสันสวยงาม เคลื่อนจากสถานที่ทำการหล่อ โรงหล่อบริษัทร็อกค่าไฟอาร์ตจำกัด บนเส้นทางถนนสายลพบุรีสิงห์บุรี แล้วมาเลี้ยวขวาแยกบางงา มุ่งหน้าสายลพบุรีท่าโขลง แล้วเมื่อใกล้จะถึงวัดก็ได้ร่วมกันชักลากแห่ไปตามตลาดท่าโขลง เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกราบสักการะและทำบุญเป็นสิริมงคล เนื่องในวันเข้าพรรษาอีกด้วย ด้วยพระศรีอริยเมตไตรองค์จริง มีอายุหลายร้อยปี บริเวณแขนชำรุด มีการผุกร่อน พุทธศาสนิกชนจึงได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ในการช่วยกันหล่อหลอมหัวใจพระศรีอริยเมตไตรขึ้น แล้วทำการหล่อพระศรีอริยเมตไตรรูปเหมือนองค์จำลองอีกจำนวนสององค์ขึ้น เมื่อขบวนแห่พระศรีอริยเมตไตรรูปเหมือนองค์จำลองทั้งสององค์ กลับมาถึงวัดไลย์ พระครูสมุพรเทพจันทโชโต หลวงพี่ต้อม เจ้าคณะตำบลเขาสมอคอน เจ้าอาวาสวัดถ้ำตะโก รักษาการเจ้าอาวาสวัดไลย์ ได้นำคณะสงฆ์ศีลจารินี พุทธศาสนิกชน ร่วมกันแห่รอบวิหารสามรอบ สวดบทอิติปิโส ถวายแด่พระศรีอริยเมตไตร ตามหลักธรรม สะอาด สว่าง สงบหลังจากนั้นเป็นการสมโภชฉลองรับมงคลความยินดี ให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมกันทำบุญ และสนุกสนานร่าเริงกับดนตรีรอบวิหาร แห่แหนพระศรีอริยเมตไตรรอบวิหาร ก่อนอัญเชิญพระศรีอริยเมตไตรรูปเหมือนองค์จำลองทั้งสององค์เข้าสู่วิหาร ประดิษฐานเทียบข้างซ้ายขวา พระศรีอริยเมตไตรองค์จริงจากนั้นว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาส พระครูสมุพรเทพจันทโชโต ได้เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยนายสรนทณศรีโต นายอำเภอท่าวุ้ง นางกฤษณาสิทธิราช วัฒนธรรมจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารท้องที่ท้องถิ่น และพุทธศาสนิกชน จากทั่วสารทิศเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก ประธานได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย รับศีล ถวายพวงมาลัย ปิดทองและห่มผ้าองค์พระศรีอริยเมตไตรองค์จำลอง เป็นปฐมฤกษ์ หลังจากนั้นจึงให้ประชาชนได้ร่วมกันปิดทองพระศรีอริยเมตไตรองค์จำลองต่อไป พระครูสมุพรเทพจันทโชโต รักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดไลย์ ได้กล่าวอนุโมทนาบุญและเชิญชวนพุทธศาสนิกชนร่วมกันในพิธีพุทธาภิเษกระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะมีพิธีเริ่มตั้งแต่เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเป็นต้นไป พิธีเจริญพระพุทธมนต์ใหญ่ รอบวิหารพระศรีอริยเมตไตร โดยได้มีการนิมนต์พระเกจิคณาจารย์อีกหลายรูปมานั่งปรกพุทธาภิเษก แล้ววันที่ สิบสาม ตุลาคม จะจัดให้มีพิธีหล่อฐานพระศรีอริยเมตไตร องค์จำลองทั้งสององค์ จึงขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชนได้มากราบไหว้สักการะบูชา ขอพรพระศรีอริยเมตไตร ซึ่งจะเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการต่อไปครับ
เจริญพรนะโยมนะอาตมาภาพพระครูสมุพรเทพจันทโชโต รักษาการแทนเจ้าวาดวัดไล ตำบลเขาสมอคอนอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรี นะวันนี้นะก็มีพิธีนะอัญเชิญรูปเหมือนองค์จำลองพระศรีอริยเมตไตรที่พุทธศาสนิกชนนะได้มาร่วมใจกัน หล่อนะองค์จำลองพระศรีอานเมื่อกลางเดือนหก
ครับ
นะเนื่องด้วย องค์พระศรีอานองค์จริงนะมีอายุหลายร้อยปีนะแล้วก็มี แขนชำรุดนะเนื่องจากองค์ท่านนานแล้วนะผุก่อน นะก็ถึงเวลาแล้วที่พุทธศาสนิกชนนะเราได้ช่วยกัน หล่อ ร่วมแรงร่วมใจนะให้ เรียกว่าหล่อหลอมนะหัวใจองค์พระศรีอานแล้วก็หล่อองค์พระศรีอานองค์จำลองถึงสององค์ด้วยกัน
ครับ
นะซ้ายขวานะขององค์จริงนะก็นะขอเจริญพรนะเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านนะโยมนะมีโอกาสเออมากราบสักการะนะบูชานะกราบไหว้องค์พระศรีอานซึ่งจะเป็น ศาสดาหรือเป็นพระพุทธเจ้านะองค์ต่อไปในอนาคต ก็อยากให้นะท่านทั้งหลายนะได้มาขอพรนะองค์ท่านแล้วก็นะท่านใดที่ยังไม่มีโอกาสได้มาหรือว่ายังไม่ทราบข่าว ยังมีโอกาสหล่อ นะฐานนะพระศรีอานหรือว่าที่เรียกว่าบุษบกคุณโยมนะมีองค์ท่านแล้วนะก็ต้องต้องมีฐานตั้งด้วยเพราะฉะนั้นฐานตั้งนะจะหล่อกลางเดือนสิบเอ็ดนะหรือว่าตรงกับนะวันที่สิบสามตุลานะวันที่สิบสามตุลาคมนะที่จะถึงนี้นะโยมนะอาตมาภาพนะจึงขอเจริญพรนะเรียนเชิญพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านนะมาร่วมบุญนะกับทางวัดไลนะมาขอพรองค์พระศรีอานแล้วก็ มาชมนะพิพิธภัณฑ์ซึ่งมีของเก่าแก่นะมากมายตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าแล้วก็ที่นะเป็นจุดไฮไลท์นะยิ่งกว่านั้นก็คือวิหารเก้าห้องนะซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะมีมาตั้งแต่สมัยอยุธยานะเก่ามากคุณโยมมีพระพุทธชินราชประดิษฐานอยู่ในวิหารเก้าห้อง แล้วก็มีพิธีนะศักดิ์สิทธิ์อีกพิธีหนึ่งที่เราพลาดไม่ได้เลยท่านใดที่หล่อหลวงพ่อองค์จำลองแล้วหรือว่าท่านใดที่ยังไม่มีโอกาสมาร่วมงานหล่อองค์จำลองมางานพิธีพุทธาภิเษกในวันที่สิบเอ็ดตุลาคมคุณโยมนะวันที่สิบเอ็ดตุลาคมพิธีเริ่มตั้งแต่เอ่อสิบเจ็ดนาฬิกานะหรือว่าห้าโมงเย็นนะจะมีพิธีเจริญนะพระพุทธมนต์ใหญ่นะรอบวิหารพระศรีอริยเมตไตรแล้วก็จะนิมนต์พระเกจิคณาจารย์อีกหลายรูปด้วยกันนะมานั่งพุทธาภิเษกคุณโยมนะแล้วก็ วันที่สิบสองก็มีงานสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามนะก็ จะเป็นพิธี หล่อฐานนะ พระศรีอริยเมตไตรมาร่วมกันนะโยมนะนะมาร่วมกัน